สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้นะคะแอดก็ได้นำแนวทางมาแบ่งปันกันเช่นเคย ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี ที่ สี่ ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แนวทางก็จะมีแนวทางของเลขแปดทิศหรือว่าหวยทองคำนะ แนวทางของเจ้าแห่งเลขวิ่งนะคะ แนวทางของโค้งสุดท้าย แนวทางของลาภผลพูนทวีโดยศิลปเนื่องนะคะ แนวทางของแอดทิเบต แนวทางของเลขจะเจาะใจดวงหวัง แนวทางของคนป สี่ แนวทางของแอดพระสุทันลาบมานี่มามานะคะ แล้วก็แนวทางเลขดับหลักร้อยแอดแบงพิง อันนะคะก็ได้มาห้าฉบับนะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลย เริ่มที่แนวทางของเลขแปดทิศหรือว่าหวยทองคำนะสำหรับในงวดที่แล้วนะคะ เจ้านี้แอดลงให้อยู่นะคะ ก็เข้าที่เป็นเลขเด่นสองเนาะ แล้วก็ได้อ่าสองแปด สองตัวล่างเข้าตัวตรงๆเออนะคะสำหรับในงวดนี้นะ ได้มาแล้วนะคะมีอะไรที่รอไหมคะ เลขแปดทิศให้มาแนวทางเด่นที่สามกับห้านะคะสองตัวให้มานะคะ ก็จะมี สามศูนย์ ห้าศูนย์ สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง สามสอง ห้าสอง สามสี่ ห้าสี่ สามหก ห้าหก สามเจ็ด ห้าเจ็ด สามแปด ห้าแปด และ สามเก้า ห้าเก้า นะคะ งวดนี้ลุ้นกันว่าจะเข้าอ่าอีกหรือเปล่านะคะ เลขแปดทิศหรือว่าหวยทองคำนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของลาภผลภูทวีโดยสิทธิ์หลวงพ่อเนื่องสำหรับในงวดที่แล้วนั้นนะคะแอดลงให้อยู่ใช่ไหมก็เข้าที่เป็นแนวทางเลขเด่นหกนะคะแล้วได้หกเจ็ด สองตัว บนตรงๆใช่ไหมสำหรับในงวดนี้นะคะแอดได้มาเรียบร้อยนะคะแนวทางให้เด่นที่ห้า แปด แล้วก็เก้าให้สองตัวมานะก็จะมีอ่าห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด แปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ด เก้าสอง เก้าสี่ แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่าลาภผลภูทวีโดยสุดดอกพเนื่องนะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของ เจ้าแห่งเลขวิ่งโดยเจ๊ไลไลพัทยานะคะสำหรับครั้งที่แล้วก็ให้มาเลขวิ่งที่สอง ต้องบอกว่าให้วิ่งสองบนใช่ไหมแต่ว่าลงล่างนะคะเจ้านี้เนี่ยสามารถอ่าลงล่างได้นะคะสำหรับในงวดนี้นะ แอดได้มานะคะก็ให้วิ่งบนตัวเดียวที่หกนะคะงวดนี้หกจะมาไหมแล้วจะมาบนหรือเปล่าหรือจะลงล่างอีกเราก็ลุ้นกันนะคะท่านที่รอลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าแห่งเลขวิ่งนะอาชอบวิ่งก็วิ่งกันไปนะคะถ้ายังไม่เหนื่อย <laughs> นะถ้าเหนื่อยก็หยุดได้นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของโค้งสุดท้ายนะคะงวดที่แล้วนั้นเข้าไหมแอบดูแป๊บหนึ่งนะ ไม่เข้านะใช่ไหมคะ ไม่เข้านะคะในงวดนี้โค้งสุดท้ายให้มาตามนี้เลยนะคะให้งวดนี้นะแนวทางบนเด่นที่ห้ารองสี่นะคะสองตัวบนให้มาก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก และห้าแปดนะคะส่วนชุดสามตัวบนนะก็จะมีศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง ห้า สาม และเก้า ห้า แปดนั่นเองนะคะส่วนในทางล่างนั้นเด่นอยู่ที่แปดรองสามนะคะส่วนตัวล่างนะคะก็จะมีอ่า สามศูนย์ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า แปดศูนย์ แปดห้า แปดเจ็ด แล้วก็แปดเก้านะแล้วระวังเบิ้ลนะระวังเบิ้ลบน สี่สี่ ห้าห้าเนาะแล้วก็ระวังบนล่าง สามสาม กับแปดแปดนะคะงวดนี้ลุ้นกันว่าจะเข้าไหมโค้งสุดท้ายนะคะแนวทางเจ้านี้แอดลงให้ประจำนะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของแอดที่เบตนะสำหรับในงวดนี้นะคะแอดได้มา อ่าฉบับหนึ่งก่อนเนาะก็จะเป็นรัฐบาลไทยฟันเม็ดเดียวนะคะอ่าให้มาคือเจ็ดเก้าเน้นๆนะคะเจ็ดเก้ารองเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองและเจ็ดสามแอดว่ารูดเจ็ดไปก็ได้นะคะ <laughs> ถ้ามั่นใจว่าเจ็ดมาก็รูดไปเลยก็ได้เนาะอ่าเพิ่มเติมมาอย่างไรแอดก็จะลงให้อีกนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นทางของเลขเจาะใจลุงหวังนะสำหรับในที่แล้วนะคะเจ้านี้เข้าเฉพาะแนวทางเลขรองสองเนาะสองนะคะอยู่ที่หลักสิบล่างนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้ เลขเจาะใจลุงหวังให้มาเด่นที่ห้ารองสี่นะคะ สองตัวและสามตัวให้มานะก็จะมี ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็สี่ เก้านะคะส่วนสามตัวนะแปด ห้า สามนะคะ งวดนี้จะเข้าไหมเราก็ลุ้นกันนะคะเลขเจาะใจลุงหวังนะเจ้านี้ก็ชอบเข้าที่เป็นเลขเด่นมากกว่าชุดสองตัวสามตัวนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ พระสุทันลาบมานี่มามานะคะสำหรับเจ้านี้เนี่ยแอดไม่ลงหลายงวดคือไม่ได้ข้อมูลมาเนาะอ่าสำหรับในงวดนี้ใน อี พี นี้เนี่ยแอดได้มาเป็นแนวทางชุดสองตัวบนตรงนะคะแคปหน้าจอไปนะแอดจะไม่ได้อ่านให้ฟังนะคะขยายให้ดูนะขยายให้ดูนะคะแล้วก็แคปหน้าจอไปนะคะ ตัวใหญ่แล้วเนาะอ่าลุ้นกันว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่าชุดสองตัวบนตรงของพระสุทันลาบมานี่มามานะ แคปไปนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของคนป สี่ นะคะงวดที่แล้วแอดไม่ลงให้นะเลยไม่นำมาเปรียบเทียบนะว่าเข้าหรือไม่เข้าอย่างไรนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางบนนะคะด้านบนนะชุดสามตัวก็จะมี สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ห้า เจ็ด และเจ็ด หนึ่งนะคะเลขเด่นบนนะคะเด่นที่เจ็ดกับสามรองหนึ่ง ห้า สองนะคะ ส่วนในทางล่างนั้นนะคะก็ให้เด่นที่ศูนย์รองสอง สองตัวล่างนะคะให้เด่นที่ศูนย์ แปด สอง ห้าและสอง เจ็ดนั่นเองนะคะงวดนี้จะเข้ามาก็ลุ้นกันคนป สี่นะ ต่อไปนะคะก็จะไปทางเลขดับหรือปิดท้ายที่เลขดับของ อ่าแอดเบงพิงซึ่งเป็นดับหลักร้อยทั้งห้าฉบับเลยนะคะฉบับแรกให้ดับหลักร้อยที่สองฉบับที่สองให้ดับหลักร้อยที่สี่เนาะฉบับที่สามให้ดับหลักร้อยที่ห้าฉบับที่สี่ให้ดับหลักร้อยที่หนึ่งนะคะแล้วก็ฉบับที่ห้านั้นก็ให้ดับหลักร้อยที่ห้านั่นเองนะคะก็มาลุ้นกันนะคะว่าเลขดับหลักร้อยแอดเบงพิงทั้งห้าฉบับเนี่ยจะผ่านทั้งหมดหรือเปล่านะคะ ค่ะสำหรับแนวทางเลขดับนะแอดจะลงไว้ที่ท้าย อี พี นะคะแต่บาง อี พี อาจจะไม่มีนะคะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ของงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะท่านใดนะคะที่ดูแล้วชอบนะแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะหรือแนวทางไหนที่แอดนำเสนอซ้ำนำเสนอผิดพลาดนะแอดก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้แล้วก็ทุกๆ อี พี ด้วยนะคะแนวทางหาได้ที่หน้าปก อี พี ได้เลยนะคะเพราะอาจจะขึ้นชื่อไว้แล้วก็จะอ่าอ่าลงให้ตามนั้นนะคะแต่จะไม่ได้เรียงตามนั้นนะคะค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ